ที่เราฝึกคือความเป็น
สวัสดีค่ะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้เราจะมา ที่โรงเรียนนะคะสรศรีนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ วันนี้ก็มีประชุมนะคะ ประชุมกรรมการสถานศึกษาเกี่ยวกับงานนะคะ
แล้วก็
เกี่ยวกับงานที่จะทำผ้าป่านะคะผ้าป่าสามัคคีแล้วก็ ขายเสื้อเพื่อสมทบทุนซื้อ
ได้แล้ว
การเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนให้โรงเรียนบ้านสรศรีนะคะ
นักเรียนล่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาดูนะคะว่าโรงเรียนสรศรีนี้มีเด็กๆกี่คนนะคะ แล้วก็มีบุคลากรทั้งหมดกี่คนนะคะ วันนี้กรรมการสถานศึกษารวมทั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็จะมาประชุมปรึกษาหารือกันกับคณะครูอยู่ที่โรงเรียนสรศรีเรา ว่าจะแนวทางเราจะดำเนินงานไปยังไงนะคะ
เออนั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้พอพออะไร
เราก็จะมาชมนักเรียนนะคะว่ามีนักเรียนเท่าไหร่นะคะ
ทีนี้พอ ไปอยู่โตเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็ไปนะ
นี่ค่ะนักเรียนนะคะนักเรียนสรศรีนะคะ
คนไปทำงานโน้นบางคนไปทำงานต่างจังหวัดไปทำงานในเมืองไปทำงาน
หลังจากที่เข้าแถวแล้วนะคะหน้าเสาธงเสร็จนะคะ
ที่ต่างประเทศ กลับมาจำชื่อกันไม่ได้
ก็จะมาฟังคุณครูนะคะ
เพราะว่า
คุณครู
อายุก็มากขึ้น
อาจารย์นะคะ คุณอาจารย์ไต
เหมือนกัน
เราก็จะปรึก
สอนมาหลายรุ่นจำชื่อนักเรียนไม่ได้เลยนะ
จะพูดคุยกับนักเรียนนะคะ
มันลืมไม่เคยนั่งพับเพียบเลยค่ะ
ค่ะ เรา
ไปนั่งกินข้าวกับคุณย่า
หลังจากที่นักเรียนเข้าแถวนะคะเข้าแถวเคารพ
ขอโทษค่ะคุณย่าขาหนูนั่งพับเพียบไม่เป็นหนูกินข้าวไม่กิน
ธงชาติตรงโน้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอโทษประมาท
ก็จะมา
บางทีก็เป็นเลย
คุณครูก็จะมาพูดคุยกับนักเรียนนะคะ นี่นะคะ เป็นกิจกรรมนะคะ
อ่าแล้วทีนี้เวลาแขกไปไทยมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็น
นี่คือคุณครูนะคะ
ก็ให้ถามนะครับให้ถามให้ซักถาม
ค่ะ ค่ะ อันนี้คุณครูนะคะ
ว่า อ่า มา มาหาใครคะ
ค่ะ
นะมาหาท่านผอหรือมาหาคุณครู
ค่ะ
นะเวลาเราเวลาเวลาแขกมา ไม่ใช่ว่าจะมาจะมาหาแต่ผออย่างเดียวนะ อาจจะมาหาคุณครู
ค่ะ เด็กก็จะประมาณนี้นะคะเด็กๆมีจำนวน
หรืออาจจะมาหา พวกเรา นะเมื่อเห็นแขกมา
ห้าสิบสามคนนะคะคุณครูเนาะ
ให้ถามเลย
นักเรียน
นะครับ ให้ถามเลยว่า
นักเรียนมีตอนนี้นะคะนักเรียน
อ่ามีธุระกับคุณครูกับผอเหรอคะหรือครับ
ห้าสิบสามนะ
นะ ให้ถามเลย
ห้าสิบสามคนนะ
ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็จะเชยอยู่ นะด้วยเข้าใจไหม
ก็พูด คุณครูก็พูดปะคุยกับนักเรียนนะคะก่อนเข้าห้องเรียนนะคะวันนี้มีอบรมกันนะคะ
ครับ นั่นคือเขาเรียกว่า อ่าทางโบราณเขาจะเขาลืมว่าอะไรนะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ไอ้แขกมาถึงเรือนชานใครมาถึงเรือนชานก็ต้อนรับนะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ประเพณีแต่โบราณ
จะเข้าแถวก็จะแบบนี้นะคะ คุณครูก็อบรมนักเรียนอยู่นะคะ
นะว่า แล้วก็ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ
ค่ะ อันนี้คุณครูไตรสุจริตนะคะ
อย่างน้อยได้ดื่มน้ำเย็นๆเราชื่นใจไหม อ่า ถึงไม่ได้กินข้าวกับเราแต่ว่าเรา
ค่ะ
ได้เสิร์ฟน้ำ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
แขกมาได้ดื่มน้ำ นะมีกาแฟไหมคะถ้ามีกาแฟ
นักเรียน
นะถ้าเรามีกาแฟก็เอากาแฟไหมคะ น้ำเย็นน้ำเย็นนั้นเสิร์ฟอยู่แล้วก็เสิร์ฟก่อนบ้านเราก็เหมือนกันที่บ้านเราก็เหมือนกันนะ
มีอนุบาลด้วยนะ ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ
ไม่ใช่ว่า คุณครู
สวัสดีค่ะ ช่องติยาชาแนล
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ใหญ่นะคะ สวัสดีคุณครูมิลลี่นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณครูมิลลี่เป็นครูที่สอนอนุบาลโรงเรียนบ้านสรศรีนะคะ วันนี้เราจะมาดูสถานที่จัดงานนะคะ ที่งานที่จะถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ว่าเราจะเอายังไงนะคะ ค่ะ ตัวนี้เรามาดูสถานที่จัดงาน ทำเอาเต็นท์เหรอคะผู้ใหญ่เรียกว่าไง
ใช่กองอำนวยการเราแล้วก็เตรียม
กองอำนวยการเรา
สถานที่ไว้ พระสงฆ์ครับพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ด้วย
ค่ะ
จะดูต้อนรับแขกด้วยครับหลายๆอย่างด้วยในวันที่สิบสองนี้ เรารอให้ผอ.กำลังเดินทางมา
อืม
เราจะคุย
เรา
ในเรื่องของการจัดงานแหละครับวันนี้
เราจะดูรายละเอียดของการจัดงานเนาะค่ะเนาะ
ครับแล้วก็มาดูว่า
แล้วก็
เราหาเงิน สมทบไว้ สร้างอะไรบ้างทำอะไรบ้างครับ พอจะพาไปดู ไอ้นี่เราด้วยของ โรงเรียนอนุบาลเราอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยครับ
ค่ะ ค่ะงั้น
มีแต่ห้องโล่งๆอย่างเดียว
<chuckles>
ไม่มีสื่อการเรียนการสอนอะไรเลยครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็รอผอนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับรอพอแป๊บนึง
รอผอก่อนนะคะ งั้นเราก็รอผอแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ วันนี้ผอก็มาถึงแล้วนะ เราก็จะนัด
นั่งเลยนะ
คุยปรึกษาหารือกันนะคะ
ไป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 
ไปเลยค่ะคุณน้อง
ไม่เป็นไรผมไม่
เมื่อก่อนนั่งเมื่อก่อนนั่งหลัง อาจารย์นั่งหน้า
ฮะ คือว่าจังสันเนาะวันนี้เนาะ โอเคค่ะ
เอาแฮกมาคุณเกียรติวันหนึ่ง
ค่ะ วันนี้ก็ผอก็มาถึงแล้วนะ เราก็จะคุยในระเบียบการทำงานนะคะ
เอาคุณครูเชิญครับ คุณครูพี่ไต
นิดนึงนะคะ
คุณครูพี่ไตเชิญครับ
ค่ะ
เอาให้ให้คุยอยู่เหรอ
เอา
เอ้า
พูด
เบาไป
เอาจากมาเนาะ
คนนี้ต้องคุย
เจ้าภาพไม่มาแล้วใครจะมาเนี่ย
ครับ เออ คุณครูพี่ไตเชิญครับเชิญ
ค่ะ หัวโตเลยค่ะ
เดี๋ยวจะได้ผัดเยอะไอแล้วนี่นะ น้ำดีเหรอ วันน้ำมันร่มแล้ว
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีทุกท่านครับนะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ ต้องขออภัยนะครับ เมื่อเช้าไปแวะส่งหนังสือให้กับเจ้าหน้าที่การเงินฝากส่งใบเสร็จ รับเงินเอกสารใบเสร็จรับเงินที่สำนักงานเขตก็เลยได้มา ช้าหน่อยครับผมฮะ
อืม
ฮะ เอา เราเริ่มกันเลยเนาะ
ครับเข้าเรื่องเลย
ครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ นำเสนอความคืบหน้า
จ่ายแล้วใช่ไหม
ของเราก่อนเลยนะครับฮะ
คือในรูปแบบงานที่ว่าจะจัดในวันที่สิบสองนะครับเนาะ
ฮะ
แต่ไอ ในส่วนของ ทรัพย์ไอที่เรียน
แล้ว
หลายๆคนก็เริ่มโอนเข้ามาในบัญชีแล้วครับไอ
แล้ว
ครับ
ผมก็แจ้งยอดเข้าไปในไลน์แล้วแต่ผมจะมีเพิ่มเติมคือกลุ่มวัยรุ่นอาจจะจ้าง
ครับ
หมอลำมาด้วย
เอาเลยครับ <laughs>
ครับคือเงินส่วนตัวของไอ้กลุ่ม
ครับผมฮะ
คือจะเริ่มตั้งแต่หกโมงเนาะเอาเลิกไม่ไม่เอาไว้ดึกแค่หกทุ่มพอ หกโมง
อ๋อ
แต่ช่วงกลางวันผมว่าจะเอาเป็นร้องคาราโอเกะหาตังค์อย่างเดียวครับ
เขาแจ้งว่าเป็นหยัง
อ๋อ
ครับ
ครับผม
แต่ในรูปแบบการจัดงานเราจะจัดเอาตรงสนามฟุตบอลหรือว่ายังไง เพราะมันต้องมีประรำพิธีของพระด้วยแล้วก็วันนั้นเราต้องรับข้าวเปลือกด้วยไงครับ
ก็
ครับเราต้องมีคนนอนเฝ้าข้าวเปลือกไว้นะ
เขาเปิดเขาบอกเขานั่นบ่ ลูกฝึกงานบ่
ว่าล่ะพยาบาลมาสิเฝ้าดอกงานหมอลำแล้วก็งานเฝ้าพร้อมเถอะนอนเฝ้าอยู่ดอก
ไม่ไม่เอาตรงนั้นเลยเวลาจะถวาย งานตอนค่ำผมไม่ได้ดูอะไรนะครับ
อ๋อ ครับ
บ่นอนเฝ้าได้
ครับ ครับ
ป้าต้องให้เฝ้าตัวเนาะ
บ่เคยนอนเฝ้าได้เทื่อเด้อบ่เคย
เข้าสิย่าง
เราอยากมาปรึกษาไอ้เพราะว่าของผมมันจะมีผูกแขนผู้เฒ่าผู้แก่ประจำประจำหมู่บ้านวันวันที่สิบเอ็ดตอนช่วงช่วงเช้าว่าจะเรียนเชิญผอมาด้วย
ย่างเข้าเฮียวะ ร้อง ร้องเพลงถ่าร้องเพลงเผา
ครับคือเราทำทำร่วมกันในงานนี้เลยใช่ไหมครับหรือว่าทำของ
ไม่ไม่ครับคือผมคือผมจะเอาก่อนเอาก่อนหนึ่งวัน
อ๋อของของหมู่แปดใช่ไหมครับอ๋อ
ครับก็เลยอยากเตรียมเตรียมงานเราเลยวันที่เก้าผมเลยอยากมาเริ่มจัดเตรียมสถานที่เลย
อ๋อได้ครับได้ครับ
เก้าสิบเก้าสิบให้เสร็จสองวัน
ครับ
พอสิบเอ็ดเราก็ผูกแขนแล้วก็เรามาเก็บงานรายละเอียดช่วงบ่ายนิดๆหน่อยๆนั่น ครับ แล้วก็ในส่วนของกับข้าวเราก็ จะเอา ยังนะครับจะจะคุยกันเรื่องนี้แหละ
อ๋อครับ
ครับ
สวัสดีค่ะผอสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
หนูอยากขอถามผอนะคะ เกี่ยวกับบุคลากรที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ มีว่ามีกี่คนมีตำแหน่งอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ บุคลากรที่โรงเรียนของเราในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นมีข้าราชการครูอยู่สามท่านครับเป็นข้าราชการครูสามท่านแล้วก็เป็น
ค่ะ
อ่าพนักงานราชการสองท่านมีอยู่เท่านี้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการใช้งบประมาณของโรงเรียนเรา
ค่ะ ค่ะ
จ้างครับจ้างครูอัตราจ้างหนึ่งท่านและเราโชคดีที่ ปีนี้น่ะเรามีนักศึกษาฝึกสอนฝึกประสบการณ์เป็นรูปแบบมาช่วยอีกหนึ่งท่านครับ ฮะ
อืม
นี้ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดรวมกันแล้วก็จะอยู่ที่หกท่านพอดีโดยแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือ <laughs> อ่า เรามีคุณครูอาสามาช่วยสอน
ค่ะ
อ่าวิชาภาษาอังกฤษอยู่หนึ่งท่านครับอันนี้ก็จะมาช่วยในอ่าสัปดาห์ละสามวันครับผมอันนี้คือจำนวนของบุคลากรที่เป็นผู้ดำเนินการสอนอยู่ที่โรงเรียนเรามีจำนวนนี้ครับ
อืม ค่ะ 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 ขอบคุณผอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะไปดูสถานที่จัดงานนะคะ จัดงานผ้าป่านะคะ จุดประสงค์คือเราจะ
หลักๆก็คือ
ค่ะค่ะ หลัก
เราอยากจะได้ครับ อ่าวัสดุครุภัณฑ์มาใช้นะครับในการเรียนการสอนของชั้นอนุบาลซึ่งในปัจจุบันเนี้ยครับเขาไม่มีอะไรเลยครับงบมันไม่มีอุปกรณ์ที่จะเป็นสื่อการเรียนการสอนของเขาเราจะเตรียมตรงนี้เป็นเป็นหลักที่หนึ่งครับ
ๆอ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และหลักที่สองที่เราทำไว้ในโครงการก็คือการปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆของโรงเรียนเราแล้วก็อันที่สามก็คือเราอยากจะเอามาไว้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจำนวน บุคลากรของโรงเรียนเรามันไม่เพียงพอเราใช้วิธีการจ้างเพิ่มภายในนี้เนี่ยเราไม่มีเงิน เงินที่เราเคยหาไว้ที่ทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยเคยใช้ทำวิธีการหาเงินด้วยระดมทรัพยากรแบบนี้เหมือนกันซึ่งเงินก้อนนั้นหมดแล้วณปัจจุบันเนี้ยใช้แต่วิธีการใช้เงินงบประมาณจากส่วนกลางซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ถ้าหากเราใช้เงินงบประมาณมาใช้ในการจ้างบุคลากรเสียหมด มันก็จะไม่มีในการที่จะมาพัฒนาในส่วนต่างๆในส่วนอื่นๆครับผมครับซึ่ง
อืม
เงินในตัวเนี้ยครับ อย่างที่เราเห็นในในข่าวนะครับ มันอย่างที่เราเห็นในข่าวก็อย่างคือ เมื่อมีจำนวนเด็กน้อยงบประมาณรายหัวที่เขามาให้ยังโรงเรียนมันก็น้อยน้อยตามไปด้วย โรงเรียนที่อยู่จังหวัดแห่งหนึ่งที่ออกในข่าวเขายังมีเด็กนักเรียนเป็นร้อยนะครับ แต่โรงเรียนของเราอะแค่เพียงห้าสิบสามคนเราคิดดูว่างบประมาณรายหัวที่ลงมาจ่ายอย่างเด็กๆของเราเนี่ยที่จะมาพัฒนาเนี่ยมันก็จะต้องลดลงตามไปด้วยอย่างนั้นครับผมอันนี้เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ ขอบคุณผอมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ